กลยุทธ์ในการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะไปถึงวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนี้ต้องจับตากันแทบทุกพรรคนะคะ ว่าใครจะใช้กลยุทธ์หรือจะมีการปรับแผนการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้าย เพื่อเรียกคะแนนกับระยะเวลาที่เหลืออีกเพียง ยี่สิบ กว่าวันกันอย่างไร โปรแกรมการหาเสียงของสองพรรคใหญ่ค่ะ ทั้งในส่วนของบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติ ถูกจับตามองและถูกพูดถึงมาก่อนหน้านี้หลายวันนะคะ ว่าสองพี่น้องแม้จะอยู่ต่างพรรค แต่กำลังมีโปรแกรมจัดคิวเดินสายหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ ที่เรียกว่าคิวชนกันเลยนะคะในส่วนของพลเอกประยุทธ์ค่ะ จะนำคณะรวมไทยสร้างชาติ ไปหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เมษายน โดยจะลงไปในจังหวัดตรัง พัทลุง สงขลา และสตูลค่ะ ส่วนบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรมีกำหนดการหาเสียงในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ โดยในวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ บิ๊กป้อมจะไปที่จังหวัดสงขลาส่วนวันที่ สิบเก้า บิ๊กป้อมก็จะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช การเดินสายหาเสียงในพื้นที่ภาคใต้ของทั้งบิ๊กป้อมและก็บิ๊กตู่นะคะ ในห้วงเวลาเดียวกันเช่นนี้ค่ะ ย่อมทำให้มีการตั้งข้อสังเกตค่ะ ว่าด้านหนึ่งการลงพื้นที่นะคะของสองพี่น้องที่อยู่ต่างพรรคถูกตั้งคำถามมาตลอดว่าทั้งคู่นะคะ แตกหักต่างคนต่างเดินในทางการเมืองจริงหรือไม่ และขณะเดียวกันค่ะยังน่าสนใจว่าความเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ค่ะ ถือเป็นการเช็คกระแสของสองแบรนด์ ว่าประชาชนจะเลือกสินค้ายี่ห้อไหน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด การเลือกตั้งรอบนี้นะคะ จะมีสสเพิ่มขึ้นรวมทั้งสิ้น หกสิบ ที่นั่งค่ะ เพราะแม้สองพรรคนะคะ ทั้งพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติ อาจจะไม่สามารถกวาดสสชนิดที่เรียกว่าแลนสไลด์ในพื้นที่ภาคใต้ก็ตามค่ะ แต่การลงพื้นที่ในลักษณะชนกันของสองบิ๊กนะคะ ย่อมจะทำให้ทั้งคู่ค่ะ ยึดพื้นที่สื่อไปโดยปริยายนอกจากนี้นะคะยังต้องมองในช็อตต่อไปค่ะ ว่าการลงพื้นที่ของสองปอนะคะ รอบนี้อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนกับพรรคประชาธิปัตย์มากกว่าพรรคอื่นค่ะ เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ตั้งเป้าว่าจะต้องได้สสใต้กลับมารอบนี้นะคะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กว่าที่นั่งค่ะในท่ามกลางข้อสงสัยมีการตั้งข้อสังเกตว่าทั้งบิ๊กตู่และบิ๊กป้อมนะคะ มีความขัดแย้งกันจริงหรือไม่ แต่น่าสนใจค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา คือการที่ทั้งคู่ค่ะ ต่างใช้กลยุทธ์ การเดินสายหาเสียงในลักษณะที่เรียกว่าคู่ขนานเช่นนี้ค่ะ จะทำให้ทั้งคู่ทั้งสองพรรคค่ะ ต่างคุมความเคลื่อนไหว ดำเนินบทบาทกันอยู่เพียงสองคนสองพรรคเท่านั้นค่ะ